สวัสดีครับ กลับมาพบพ้อกับบากองพนมไพรอีกครั้งหนึ่งครับ กับกิจกรรมการพัฒนาโคกหนองนาโมเดล ให้เป็นแหล่งเรียนรู้ด้านอาหารปลอดภัยนะครับ วันนี้บากองพนมไพรนำเสนอเรื่องของการปลูกป่าอย่างไรให้ได้ประโยชน์สูงสุดนะครับ ที่เห็นพี่น้อง ต้นสัก1 ปี บากองก็เลย พาพี่น้องมา เรียนรู้ไปนำกันว่าปลูกจังใดให้ได้ประโยชน์สูงสุดนะครับ ตามแนวทางของศาสตร์พระราชาป่าสามอย่าง ป่าสามอย่างประโยชน์4อย่างนะพี่น้องเนาะ นะครับเราต้องวางแผนที่จะปลูกต้นไม้ ซึ่งเป็นบริเวณที่เป็นขั้นดินขั้นแนว ขั้น ถนนดินนะครับที่บริเวณ ชายแดนกับหน้าขางเคียงนะพี่น้อง นี่ครับ บ่าวก้องใส่รูปแบบการปลูกแบบ ระยะ2 เมตรนะครับ2 คูณ 2ต้นไม้นี่ที่ลงไม้ได้พี่น้องเด้อไปขอรับการสนับสนุนจาก ศูนย์เพาะชำกล้าไม้ ของจังหวัดร้อยเอ็ดนะบ่าวก้องก็เลย นะครับ ปลูกระยะห่างจากขั้นแดนเพิ่นประมาณ2 เมตรนะครับ ตะกี้กับว่าท่านได้ฮู้ดอกบาดนี้ไปเบิ่งกฎหมายแล้ว เพิ่นต้องให้ปลูกระยะห่างจากคันแดน2 เมตรนะครับ กะถือว่าพอได้แต่ว่า ไม้ที่ปลูกอยู่ในข้างแดนน่ะคือเป็นไม้ น้อยนานะครับน้อยนาก็ถือว่า บ่เป็นไม้ใหญ่ นะครับ แต่ว่าไม้ที่เป็นไม้รั้วก็เรียบร้อยแล้วครับงัวกินเรียบร้อย ไม้รั้วมะขามนะครับ เคยเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่ง เนื่องจากว่า มันเป็นพื้นที่ที่เพิ่นปล่อยงัวมาเนาะ เพิ่นก็ปล่อยงัวมากินเรียบร้อยก็บ่มีแล้ว เดี๋ยวก็จังปลูกใหม่ครับเท่ากับสามารถบังคับได้เนาะพี่น้อง นี่ครับมื้อนี้บ่าวก้องพนมไพร มากับบรรยากาศยามแลงนะครับ บรรยากาศสดชื่น แจ่มใส นี่ครับ แนวที่เราจะปลูกนะครับเห็นป่ะครับ แนวขอบบ่อ ตรงนี้ก็จะเน้นเรื่องของ ไม้ผล ไม้ผลเป็นหลักมะพร้าวกะทินะครับ เป็นบักหมากนี่ไม่สูง ห่างจากแดนเพิ่นได้หลายเติบอยู่นะครับ ต้นหมาก ตัวนี้ก็ถ้าเป็นหมากแห้งก็มีราคาอยู่เด้พี่น้อง ตัวนี้ก็จะเป็นไม้ผลนะครับ มะม่วงเบาจากเครือข่าย ของบากองพนมไพร ตัวนี้ก็จะเป็น ต้นทองกวาว นะครับ หรือว่าดอกจานภาษาบ้านเฮา ดอกจานนะครับ ระยะที่อยู่แถวใต้จะเป็นมะพร้าว อันนี้ก็เลยมาชวนพี่น้อง มาบอกเรื่องของการปลูกป่าให้เกิดประโยชน์สูงสุด นะครับ ตัวนี้ก็ปลูกปีนึงแล้วต้นทองกวาว บักพร้าวกะทิ แต่ว่าล่าสุดครับ ต้นนี้ก็ ปลูกไป 2-3 วันที่ผ่านมา นี่ครับพี่น้อง เป็นต้นประดู่ถุงใหญ่ไซส์ใหญ่ รับมาจากสถานีเพาะชำกล้าไม้ ระยะห่างก็มาเป็นมะฮอกกานีแต่ว่าต้นนี้อ่อนแอนะน้อยน้อยนึงเนื่องจากว่า ลำต้นเพิ่น สูงแล้วเจอลมปะทะเฮ็ดให้ล้มแต่ว่าเราจะหาวิธีการ หา ตัดไม้ไผ่ นะครับ ตัดไม้ไผ่มา ปักแล้วก็ยึดไว้ให้เป็นแนวตรงนะครับ ก็เลยว่า ยิ่งสร้าง ยิ่งปลูกเร็ว ผลผลิต หรือว่าต้นไม้เราก็จะโตเร็ว ต้นไม้ที่โตเร็วก็คือต้นไม้ที่ ปลูกเร็ว นะครับพี่น้อง ต้นไม้ที่ปลูกเร็วก็คือต้นไม้ที่โตเร็ว นะครับ แวะมาที่ บ่อ แปลงนา ผักบุ้งของบ่าวก้องนะครับ แปลงนาผักบุ้ง กับ กล้าเขา เหนียวหอมสกลจะเอาแนวเพิ่นไว้อยู่ ก็เลย พาพี่น้องมา ย่างเลาะเบิ่งการปลูกต้นไม้นะครับเนื่องจากว่าตอนนี้ก็เป็นฤดูการเพาะปลูกต้นไม้ ปลูกต้นไม้ได้พี่น้องเครือข่ายโคกหนองนาโมเดล กะ เริ่มทยอย ตอนนี้สถานีเพาะชำกล้าไม้ ก็เริ่มทยอยแจกพันธุ์กล้าไม้ให้นะครับ พี่น้องที่ เป็นครัวเรือนโคกหนองนานะครับกะ ไปหามาปลูกด้วยพี่น้องเด้อ นะครับ เดี๋ยว ซุ้มอุโมงค์ กฐินเทพานะครับ ก็ เป็นรูปเป็นร่างภายในปีเดียวเนาะ กฐินเทพา อันนี้ครับ ต้นไม้ที่บ่าวก้องพนมไพรได้ ไปทำการ ขอมานะครับ จากสถานีเพาะชำ กะ เพิ่นมี บริการอยู่นะครับ บริการให้กับพี่น้องที่ สนใจ ก็จะมี ใครสนใจนะครับก็ไปเอา ไปติดต่อขอได้อยู่ที่สถานีเพาะชำกล้าไม้ โดย ถือบัตรประชาชนไปเอกสารสิทธิ์นะครับ เอกสารสิทธิ์ โฉนดที่ดินเนาะโฉนดที่ดินแล้วก็ แจ้งความประสงค์ว่าจะเอาต้นไม้อะไรเพื่อนว่า เพื่อนจะให้1คนประมาณ600ต้นต่อ1คนนะครับ สำหรับพี่น้องที่สนใจสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณพี่น้องที่ให้เกียรติเข้ามารับชมนะครับ การปลูกป่านะครับ ไม้ที่โตเร็วที่สุดก็คือ ไม้ที่ปลูกเร็วที่สุดนะครับ ย่อง่ายๆ ไม้ที่โตเร็วก็คือไม้ที่ปลูกเร็วเนาะสำหรับวันนี้ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับพี่น้องครัวเรือนต้นแบบปลูกหนองนาโมเดลนะครับ ก็เจอกันคลิปหน้านะครับ ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะครับขอบคุณและสวัสดีครับ